J S V J S V J S V is a wonderful world. J S V J S V J S V on a colorful day.
สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .สี่ ทับหนึ่ง
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คาบแรกวันนี้นะคะครูขวัญก็เข้าแทนของ teacher นะคะ เนื่องจากสัปดาห์นี้ teacher ยังไม่ได้เข้ามาสอนนะคะ ก็วันนี้ในคาบแรกก็จะให้ทุกคนนะคะ ทบทวนคำศัพท์ละกัน ที่อยู่ในสมุดท่องคำศัพท์นะคะ ส่วนในชั่วโมงนี้นะคะ ถ้าคนไหนยังคัดคำศัพท์ไม่เสร็จนะคะ อันนี้จะเป็นครูเข้าแทนวิชาของ teacher นะคะ ที่มีแชทถามขึ้นมานะคะ ก็วันนี้ก็ให้ทุกคนนะคะ เคลียร์การคัดคำศัพท์ละกัน บางคนก็ยังคัดไม่เสร็จใช่ไหมคะ ถ้าคนไหนที่คัดเสร็จแล้วก็ทบทวนละกันนะคะ ท่องคำศัพท์หรือทบทวนคำศัพท์ไปนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ อ่า ตั้งแต่ภาคเรียนที่หนึ่งใช่ไหมเราคัดถึงทุกคนจะต้องพื้นฐานจะต้องคัดถึง สามสิบ คำไปหมดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูจะทบทวนตั้งแต่คำที่ สามสิบเอ็ด เป็นต้นไปแล้วกันนะคะ อ่า คนไหนที่คัดเสร็จหมดทั้งเล่มแล้วก็ขอแสดงความยินดีค่ะ คุณทำงานเสร็จแล้ว แต่ถ้าคนไหนนะคะ ยังคัดไม่เสร็จก็ในชั่วโมงว่างนี้นะคะ ให้ทุกคนนะคะ เอาขึ้นมาคัดต่อได้นะคะ อ่า ทีนี้ไปดูคำศัพท์กันหน่อยนะคะ คนไหนที่คัดเสร็จแล้วก็ท่องคำศัพท์ตามแล้วกัน ครูจะเริ่มตั้งแต่คำที่ สามสิบเอ็ด นะคะ อ่า คำนี้นะคะ D A N C E R นะคะ dancer เป็นอาชีพนะคะ dancer ก็คือเป็นนักเต้นนั่นเอง สามสิบสอง นะคะ ก็เป็นอาชีพเหมือนกัน P O P pop I D O L idol นะคะ pop idol pop idol ก็คือเป็นอาชีพที่เหมือนกับเป็นไอดอลที่เป็นที่นิยมชื่นชอบอะไรอย่างเงี้ยเป็น pop idol นะคะ ต่อไป สามสิบสาม truck driver T R U C K truck นะคะ driver D R I V E R driver ก็คือคนขับรถ รวมกันเป็น truck driver คนขับรถบรรทุก สามสิบสี่ นะคะ architect architect เป็นอาชีพสถาปนิกนะคะ A R C L I R A R C H I T E C T นะคะ architect ต่อไป สามสิบห้า tour guide Tour guide นะคะ T O U R G U I D E tour guide อาชีพคนนำเที่ยวนะคะ สามสิบหก Delivery person D E L I V E R Y P E R S O N delivery delivery person นะคะ คนส่งสินค้า สามสิบเจ็ด climb C L I M B climb ปีนหรือไต่ สามสิบแปด mountain M O U N T A I N mountain นะคะ ภูเขา อ่า ต่อไปนะคะ สามสิบ สามสิบเก้านะคะ build B U I L D build แปลว่าสร้าง สี่สิบ sail S A I L sail ร่องเรือ สี่สิบเอ็ด travel T R A V E L travel แปลว่าท่องเที่ยว สี่สิบสอง around around A R O U N D around แปลว่ารอบๆ สี่สิบสาม world W O R L D world แปลว่าโลกนะคะ travel around the world ก็คือท่องเที่ยวไปรอบโลกนั่นเอง สี่สิบสี่ นะคะ design D E S I G N design แปลว่าออกแบบ สี่สิบห้า drive D R I V E drive นะคะ แปลว่าขับ สี่สิบหก listen L I S T E N listen แปลว่าฟังนะคะ สี่สิบเจ็ด นะคะ circle C I R C L E circle วงกลม สี่สิบแปด treasure treasure T R E A S U R E treasure สมบัติ สี่สิบเก้า นะคะ clue C L U E clue ร่องรอย ห้าสิบ birthday B I R T H D A Y birthday นะคะ วันเกิด ห้าสิบเอ็ด date D A T E date วันที่ ห้าสิบสอง นะคะ today T U D A Y today วันนี้ ห้าสิบสาม aunt A U N T aunt แปลว่าป้า ห้าสิบสี่ when เป็นประโยคคำถามนะคะ when W H E N when แปลว่าเมื่อไหร่ ห้าสิบห้า August August A U G U S T นะคะ เดือนสิงหาคม ห้าสิบหก week W E E K week แปลว่าสัปดาห์ ห้าสิบเจ็ด ago A G O ago แปลว่าผ่านไปแล้วนะคะ อ่าต่อไปนะคะ ห้าสิบแปด know K N O W know แปลว่ารู้นะคะ ห้าสิบเก้า yesterday Y E S T E R D A Y yesterday เมื่อวานนี้ หกสิบ tomorrow T O M O R R O W tomorrow วันพรุ่งนี้นะคะ หกสิบเอ็ด first F I R S T first แปลว่าที่หนึ่งหรืออันดับหนึ่งหรืออันดับแรกนะคะ หกสิบสอง second S E C O N D second ก็แปลว่าลำดับที่สองนะคะ หกสิบสาม third T H I R D third แปลว่าที่สามอันดับสามนะคะอ่าถ้านักเรียนสังเกตนะคะ เวลาเราเขียนวันที่อ่ะ ถ้าเป็นวันที่หนึ่งนะคะ เราจะมี S T ตัวเล็กๆ อยู่ด้านบนเลขหนึ่งเวลาเราเขียนวันที่นะคะ ก็มาจากคำว่า first เนี่ยแหละค่ะ ก็คือเป็นตัวสองตัวสุดท้ายก็คือ S T นะคะ ถ้าเป็นวันที่สองใช่ไหมก็จะมีตัว N D อยู่ข้างบน ก็มาจากคำว่า second เนี่ยแหละค่ะ แล้วก็คำว่า third ก็เหมือนกัน วันที่สามนะคะ ก็จะมี R D อยู่ข้างบนเลขสามนะคะ ก็มาจากคำว่า third นะคะ แปลว่าที่สาม ต่อไป หกสิบสี่ นะคะ January เป็นเรื่องของเดือนแล้วนะคะ January ก็เดือนนี้เลยนะคะ เดือนมกราคม J A N U A R Y นะคะ January มกราคม หกสิบห้า February คือเดือนกุมภาพันธ์นะคะ F E B R U A R Y หกสิบหก March เดือนมีนาคม M A R C H หกสิบเจ็ด April เดือนเมษายน A P R I L หกสิบแปด May เดือนพฤษภาคม M A Y นะคะ หกสิบเก้า June เดือนมิถุนายน J U N E June เจ็ดสิบ July เดือนกรกฎาคม G U Y G U L Y July นะคะ เจ็ดสิบเอ็ด August เมื่อกี้ท่องไปแล้วด้วย August นะคะ A U G U S T เดือนสิงหาคม เจ็ดสิบสอง September S E F S E P T E M B E R September เดือนกันยายน เจ็ดสิบสาม October O C T O B E R October เดือนตุลาคม เจ็ดสิบสี่ November N O V E M B E R November เดือนพฤศจิกายน และ December เดือนธันวาคมนะคะ D E C E M B E R เจ็ดสิบหก นะคะ Test T E S T test แปลว่าการทดสอบ เจ็ดสิบเจ็ด party party แปลว่างานเลี้ยงนะคะ P A R T Y เจ็ดสิบแปด fly F L Y fly นะคะ แปลว่าบิน เจ็ดสิบเก้า kite K I T E kite แปลว่าว่าว แปดสิบ meet M W E T meet แปลว่าพบกันนะคะ แปดสิบแปดอ่าแปดสิบเอ็ด movie star M O V I E movie S T A R star movie star แปลว่าดาราภาพยนตร์นะคะ แปดสิบสอง drink D R I N K drink แปลว่าดื่ม แปดสิบสาม chocolate C H O C O L A T E นะคะ chocolate แปดสิบสี่ present present อันนี้เป็น verb นะคะ ที่วงเล็บไว้ก็คือตัว V แปลว่า verb ก็คือคำกริยานั่นเอง แปลว่าให้ของขวัญ แต่ถ้าเป็นคำนามมันจะแปลว่าเป็นกล่องของขวัญ เป็นของขวัญเลยอย่างนี้นะคะ ก็แล้วแต่ว่าเราใช้ประโยคเป็นใช้เป็น verb หรือใช้เป็นคำนามนะคะ เป็นคำกริยาหรือเป็นคำนามนั่นเอง แปดสิบห้า นะคะ favorite F A V O R I T E favorite แปลว่าชื่นชอบ แปดสิบหก subject subject นะคะ S U B J E C T subject แปลว่าแปลว่าวิชา แปดสิบเจ็ด นะคะ easy E A S Y easy แปลว่าง่าย แปดสิบแปด hard H A R D hard แปลว่ายาก แปดสิบเก้า science แปลว่าวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ S C I E N C E science เก้าสิบ ค่ะ history H I S T O R Y history แปลว่าวิชาประวัติศาสตร์ เอ่อ หรือว่าแปลว่าประวัติศาสตร์นั่นเอง เก้าสิบเอ็ด นะคะ physical education ยาวนิดนึงนะคะ physical ก็คือ P H Y S I C A L physical นะคะ ส่วนคำว่า education ก็คือ A D U C A T I O N นะคะ physical education แปลว่าพละศึกษา เก้าสิบสอง geography G E O G R A P H Y geography นะคะ ภูมิศาสตร์ เก้าสิบสาม literature L I T E R A T U R E literature ก็คือวรรณคดี เก้าสิบสี่ spring S P R I N G spring ฤดูใบไม้ผลิ เก้าสิบห้า summer S U M M E R summer ฤดูร้อนนะคะ ต่อไป เก้าสิบหก fall F A L L fall ฤดูใบไม้ร่วง เก้าสิบเจ็ด winter W I N T E R winter ฤดูหนาว เก้าสิบแปด season S E A S O N season ฤดูกาล เก้าสิบเก้า rainy R A I N Y rainy นะคะ ฝนตก หนึ่งร้อย นะคะ hot H O T hot แปลว่าร้อน หนึ่งร้อยหนึ่ง หนึ่งร้อยเอ็ด นะคะ snowy S N O W Y snowy มีหิมะ หนึ่งร้อยสอง warm M A R M warm แปลว่าอุ่น หนึ่งร้อยสาม humid H U M I D humid แปลว่าร้อนชื้น หนึ่งร้อยสี่ cool C O O L cool แปลว่าเย็น หนึ่งร้อยห้า windy W I N D Y windy มีลมนะคะ หนึ่งร้อยหก cloudy C L O U D Y cloudy มีเมฆมาก หนึ่งร้อยเจ็ด good G O O D good แปลว่าดีนะคะ หนึ่งร้อยแปด better B E T T E R better แปลว่าดีกว่า หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเก้านะคะ best B E S T best แปลว่าดีที่สุดนะคะ the best นั่นเอง หนึ่งร้อยเก้า หนึ่งร้อยสิบนะคะ bad B A B A D bad นะคะ ตรงข้ามกับ good เลยนะคะ ก็คือแย่หรือไม่ดีนั่นเอง ต่อไป หนึ่งร้อยสิบเอ็ด worse W O R S E worse แย่กว่า หนึ่งร้อยสิบสอง worst W O R S T worst นะคะ แปลว่าแย่ที่สุด หนึ่งร้อยสิบสาม heavy H E A V Y heavy หนัก หนึ่งร้อยสิบสี่ light L I G H T light นะคะ แปลว่าเบา ตรงข้ามกันนะคะ ต่อไป หนึ่งร้อยสิบห้า excited ตื่นเต้นนะคะ E X C I T E D excited ตื่นเต้น หนึ่งร้อยสิบหก worry เป็นกังวลนะคะ M O R R I E D worry นะคะ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด interested I N T E R E S T E D นะคะ interested สนใจ หนึ่งร้อยสิบแปด surprise C R S U R P R I S E D surprise แปลว่าประหลาดใจ หนึ่งร้อยสิบเก้า bore B O R E D bore แปลว่าเบื่อ หนึ่งร้อยยี่สิบ embarrassed M E M B A R W R A S S E D นะคะ embarrass แปลว่าละลายอาละอายใจนะ ไม่ใช่ละลายใจนะ <laughs> น่าจะพิมพ์ผิดนะคะ ละอายใจนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด around A R O U N D around รอบๆหนึ่งร้อยยี่สิบสอง through T H R O U G H through แปลว่าทะลุนะคะ หรือผ่านไปได้ประมาณนี้นะคะหนึ่งร้อยยี่สิบสาม over O V E R over แปลว่าข้ามหนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะคะ under U N D E R under นะคะ แปลว่าอยู่ข้างล่างข้างใต้หนึ่งร้อยยี่สิบห้า into I N T O into แปลว่าเข้าไปนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบหก out of O U T out นะคะ แล้วก็ off O F off นะคะ out of แปลว่าออกจากหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด bridge B R I D G E bridge แปลว่าสะพานหนึ่งร้อยยี่สิบแปด hill H I L L hill แปลว่าเนินเขาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า tunnel tunnel นะคะ T U N N E L แปลว่าถ้ำนะคะหนึ่งร้อยสามสิบ download D O W N L O A D download นะคะหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด practice P R A C T I C E practice ฝึกซ้อมหนึ่งร้อยสามสิบสอง watch เป็นคำกริยานะคะ แปลว่าดู W A T C H นะคะ watch หนึ่งร้อยสามสิบสามนะคะอ่าคือคำว่า listen L I S T E N listen นะคะ แปลว่าฟังหนึ่งร้อยสามสิบสี่นะคะ visit M I S I T นะคะ visit แปลว่าเยี่ยมเยียนหนึ่งร้อยสามสิบห้า people P E A R P E O P L E people แปลว่าบุคคลหนึ่งร้อยสามสิบหก someone S O M E O N E someone นะคะ บางคนหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด family F A M I L Y family ครอบครัวหนึ่งร้อยสามสิบแปด grandma G R A N D grandma อ่าแล้วก็ M A นะคะ grandma แปลว่าย่าหรือยาย มาจากคำว่า grandmother นั่นแหละนะคะหนึ่งร้อยสามสิบเก้า grandpa G R A N D P A grandpa นะคะ หรือ grandfather นั่นแหละ ปู่กับตานะคะหนึ่งร้อยสี่สิบ aunt A U N T aunt ป้าน้าอาที่เป็นผู้หญิงนะคะหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด uncle ลุงน้าอาหรือที่เป็นผู้ชายนะคะ เราจะเรียกว่า uncle นะคะ U N C L E uncle หนึ่งร้อยสี่สิบสอง cousin C O U S I N cousin แปลว่าญาติหนึ่งร้อยสี่สิบสาม younger Y O U N G E R younger แปลว่าอ่อนกว่าหรือหนุ่มกว่านะคะหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ older O L D E R older แปลว่าแก่กว่านะคะหนึ่งร้อยสี่สิบห้า straight S T R A I G H T straight แปลว่าผมตรง หนึ่งร้อยสี่สิบหก curly C U R L Y curly แปลว่าผมหยิก